สวัสดีครับ วันนี้เรามาพูดเรื่องความเร็วในการส่งข้อมูลนะครับ ตอนนี้เป็น Node-Red นะครับ เราไปเกาะที่ mqtt นะครับ อุปกรณ์ก็จะมีเว็บเซิร์ฟเวอร์ mqtt Server แล้วก็มีตัวตาชั่งดิจิตอลนะครับ ตอนนี้เราเอา ไอ สองสามสอง ไปอ่านค่า ตอนนี้เป็นศูนย์ได้ศูนย์นะครับ แล้วเราน้ำหนักขึ้นไปนะครับ ก็จะเห็นว่าน้ำหนักก็จะมีการส่งมาตรงนี้นะครับ มันจะมีหน่วงนิดนึงนะ อยู่ที่ความเร็วของ network ตอนนี้ก็ค่าเปลี่ยนตามตาชั่งแล้วนะครับ ถ้าเราเพิ่มน้ำหนักไป นี่เป็น สองขีดกว่านะครับ สองขีดกว่าก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ network แล้วก็ความความไวของการอ่านตาชั่งด้วยนะครับ วันนี้ดูความเปลี่ยนแปลงกับข้อมูลที่ส่งเข้ามานะครับ เราจะมานับกันคร่าวๆนะครับ ว่าเกิน ยี่สิบสอง หรือเปล่าต่อหนึ่งนาทีนะครับ เราเริ่มที่นาทีที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ห้า หก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า หก เจ็ด สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสาม สี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ เอ็ด สอง หก สาม มันเกินอยู่แล้วนะครับ เกิน ยี่สิบ ค่าอยู่แล้วนะครับ ในหนึ่งนาทีนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ performance ของมันครับ